สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องซาเล้งมรณะ ขับผ่านบ้านไหน บ้านนั้นมีอันเป็นไป ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สาม คน และมีคนที่นั่งอยู่บ้านดีๆ ก็เจ็บป่วยขึ้นมา เม็ดเลือดขาวต่ำเป็นจำนวน สิบ คนค่ะ คลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ คุณสุภชานันท์มากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนช่องผักบุ้งค่ะ ทำให้เจ้าธิดาอยู่ตรงนี้นะคะ ทานอิ่มเลยค่ะ มีอาหารเปียกนะคะ ได้รับทุนสนับสนุนจากคุณสุภชานันท์ขอบคุณมากๆนะคะ ดูสินั่งพุงย้อยเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ได้ซื้อเครื่องโคบอลต์มา เป็นเครื่องฉายแสง เป็นเครื่องกัมมันตรังสีเอาไว้รักษาโรคมะเร็งค่ะ สาเหตุที่ชื่อว่าโคบอลต์เพราะว่าผู้ที่คิดค้นเครื่องนี้เอาชื่อของผีในบ้านที่ประเทศเยอรมันมาตั้ง ถ้าอยู่ๆของในบ้านหายคุณเคยเป็นไหมคะ แบบเฮ้ยตะกี้ฉันวางตรงนี้มันหายไปไหนวะ แต่คนไทยเขาเรียกว่าผีบังตา แต่ที่เยอรมันเนี่ยเขาเรียกไอ้ผีตัวเนี้ยว่าโคบอลต์ซึ่งพระเจ้าประคุณนักวิทยาศาสตร์ก็เอาชื่อโคบอลต์เนี่ยนะคะ มาตั้งเป็นเครื่องฉายแสงรังสีที่กำจัดมะเร็งกำจัดเนื้องอกค่ะอ่ะ โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ซื้อมา จากนั้นก็ใช้มาเป็นเวลานานนะคะ เครื่องมันก็เริ่มเสื่อมสภาพ ก็ทำการขายและซื้อใหม่ โดยบริษัทที่รับซื้อเครื่องเก่า แล้วก็ขายเครื่องใหม่ ขอเรียกชื่อบริษัทนี้ว่าบริษัทกมลนะคะ เรียกสั้นๆนะคะ ก็คือบริษัทกมลทำการซื้อเครื่องโคบอลต์จากโรงพยาบาลรามา และเอาเครื่องใหม่มาขาย feel แบบ turn อะเหมือนอะไรอะสมัยก่อน เวลาไปซื้อเป๊ปซี่ขวดแก้วแบบเนี้ย พอซื้อมาแล้วมีขวดแก้ว แล้วถ้าจะไปซื้อขวดใหม่ก็เอาขวดแก้วไปคืน แล้วก็มีขวดแก้วใหม่มาอย่างเงี้ย <laughs> เด็กที่ดูอยู่ก็บอกว่าพี่ผักบุ้งพูดเรื่องอะไรอะไม่เข้าใจตามไม่ทัน เอาเป็น iPhone iPhone มาแบบเอาเครื่องไป turn อะเอา iPhone เจ็ด ไป แล้วก็เพิ่มตังไปอีกสักหน่อย ก็ได้ iPhone สิบสอง มาอะไรประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพอบริษัทกมลเนี่ยได้เอาเครื่องเก่ามา ที่เมืองไทยมีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ มีไว้เพื่ออะไร อย่างเหตุการณ์เนี้ยโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาก็เขียนจดหมายติดต่อไปที่สำนักงานปรมาณูว่าเครื่องโคบอลต์เนี้ยฉันขายไปแล้วนะ แล้วฉันก็ซื้ออันใหม่ โอเค ก็คือแจ้งแบบจึงเรียนมาเพื่อทราบ ทีนี้หน้าที่ของสำนักงานปรมาณูก็คือไปติดตามผลว่าและไอ้คนที่มันรับซื้อน่ะเขาเก็บยังไง ซึ่งอีเครื่องโคบอลต์เนี้ยมันเป็นกัมมันตรังสี วิธีการจัดเก็บอ่ะมันจะต้องมีการควบคุมเพื่อไม่ให้รังสีน่ะมันแพร่กระจายออกไป ก็ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในตุ่มน้ำ <laughs> มันไม่ได้เก็บเหมือนแบบเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเสื่อมสภาพแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ไงรังสีมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอะรังสีเนี้ยมันมีหน้าที่ช่วยกำจัดมะเร็งก็จริง แต่มันก็ทำให้คนเป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกัน งงไหม คืออะไรอะ คือกำจัดมะเร็งแต่ก็ทำให้คนที่ได้รับรังสีเป็นมะเร็งเหรอ ถ้าอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบดิฉันนะคะ ดิฉันก็คิดว่ามันคงจะเหมือนกับเซรุ่มพิษงูอะ คนที่ถูกงูฉกมามีพิษงูใช่ไหม แล้วเวลาจะถอนพิษงูอะ ก็ต้องใช้เซรุ่มที่ทำมาจากพิษงูอะ เพื่อถอนพิษงู นั่นแหละค่ะ อีรังสีเนี้ยมันช่วยกำจัดเซลล์มะเร็ง แต่มันก็ทำให้เป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วบริษัทกมลเอาไปเก็บไว้ที่ไหนรู้ไหม เป็นโรงจอดรถเก่าร้างๆของบริษัทอยู่แถวอ่อนนุช จากนั้นมีชายฉกรรจ์สี่คน มีสองคนแต่งใส่ชุดหมีชุดช่างอ่ะ ก็เข้ามาที่โรงจอดรถร้างนี้ แล้วก็เห็นเครื่องโคบอลต์ก็อื้อหือ มีแหล่งแหล่งทำเงินของกู ก็เลยรอซาเล้งเนี่ยที่รับซื้อของเก่าอะค่ะ ปูเลงปูเลง รับซื้อขวด รับซื้อเหล็ก ก็เรียกซาเล้งมาว่าเนี่ยผมมีเหล็กมาขาย เหล็กเนี่ยน้ำหนัก สามสิบ กิโลเลยนะ แล้วเผลอๆข้างในอาจจะไม่ใช่เหล็กอย่างเดียวก็ได้นะ อาจจะเป็นทองแดง เป็นตะกั่ว อลูมิเนียม คุณต้องลองผ่าดู ซาเล้งก็แบบเออเออซื้อซื้อซื้ออะ ขายเท่าไหร่ ชายสี่คนก็บอก แปดพัน กะแบ่งกันคนละ สองพัน ไง ซาเล้งบอกอุ๊ย แปดพัน ผมตังค์ไม่พอหรอก ลดให้หน่อยได้ไหม เขาบอก ไม่ได้ อันนี้แบบ ไม่รู้ข้างในมีอะไรไง อาจจะมีแร่ดีบุก มีทองแดงอะไร เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นลดให้ไม่ได้ แหม มึงก็ขโมยเข้ามาแท้ๆ ทำเหมือนกับว่าแบบซื้อมาต้นทุนแพง ก็ปิดการขายนะคะที่ แปดพัน บาท ก็ช่วยกันอุ้มเจ้าโคบอลต์เนี่ย สามสิบ กิโล ขึ้นซาเล้งไป ก็ปูเลงปูเลงซาเล้งกลับบ้าน อยู่ย่านพระประแดงสมุทรปราการค่ะ ระหว่างที่ขับไปเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าแบบมันคันมือยิบยิบวะ สงสัยจะได้ตังค์ ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันต้องนำตังค์มาให้แน่เลย ถือไง ถ้ารู้สึกคันมือแปลว่าเงินเข้า อ่ะ จากนั้นคุณซาเล้งมาถึงบ้านปั๊บ ยกเครื่องลงที่สนามหน้าบ้าน จากนั้นก็ทำการชันสูตรค่ะ ผ่าออกนะจ๊ะ รับบทคุณหญิงพรทิพย์นะคะ ผ่าออกปั๊บ ออกมาชั้นที่หนึ่ง มีกลิ่นฉุนๆออกมาค่ะ ทีนี้ก็ดูว่าเฮ้ยมันแบบมีหลายชั้นนะไอ้เครื่องเนี้ย แต่ซาเล้งด้วยเครื่องไม้เครื่องมือมีไม่พอที่จะผ่าออกมาได้เยอะ ซาเล้งก็เอาเจ้าเครื่องโคบอลต์เนี่ยที่ผ่าออกมาแล้วหนึ่งส่วนเนี่ยนะ ขับไปที่ร้านรับซื้อของเก่า อันนี้เป็นร้านใหญ่ เฮียเนี่ยผมมีเหล็กอันเนี้ยมาขาย เนี่ยไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไร ผมผ่ามาได้ชั้นหนึ่งแล้ว เฮียลองผ่าดูหน่อยซิ แล้วก็เนี่ยผมขายเฮีย เฮียก็เรียกลูกน้องสองคนมามาช่วยกันผ่า ก็ใส่ใส่ใส่เรื่อยเรื่อยเรื่อยผ่าไม่ออก เฮียบอกลูกน้องไปหยิบไอ้นี่มาสิ ที่ตัดเหล็กแบบแก๊ส <sighs> กูจะเป็นลมสารกัมมันตรังสี และนี่เป็นที่ตัดเหล็กโดยใช้แก๊ส คล้ายๆแบบเคยเห็นเขาออกเหล็กไหมคะ ที่มันจะเป็นประจุไฟฟ้าอย่างเงี้ย ลูกน้องก็ไปเอามา ก็ทำการผ่า ดปั๊บทีนี้แหละควันขึ้นมีควันสีเหลืองด้วยนะแล้วก็กลิ่นฉุนมากเลยค่ะจากนั้นก็มีแท่งโลหะเล็กๆสองชิ้นหล่นลงมาเฮียบอกก็แท่งอะไรวะเฮ้ย เอาไปโยนไว้หลังร้านเด็กก็เอาเอาที่คีบมาคีบอีเหล็กสองก้อนนี้แล้วก็ไปโยนไว้หลังร้านจากนั้นก็มีท่อนเหล็กอีกค่ะในคำให้การของซาเล้งนะคะเขาบอกว่าขนาดเนี่ยประมาณถ่านไฟฉายประมาณนี้ถ่านไฟฉายห้าก้อนเรียงกันก็มีไอ้แท่งเนี้ยประมาณสี่แท่งนะคะถ้าเราจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเฮียก็เลยบอกว่าอ่ะเฮียรับซื้อแค่นี้แหละที่แหกแหวกออกมาเนี่ยส่วนอันเนี้ยอีท่อนเหล็กเออมันมีสี่แท่งเนี่ยอ่ะเฮียแบ่งคืนให้ท่อนหนึ่งโอ้ก็ใจดีนะอุตส่าห์แบ่งให้ซึ่งหารู้ไหมว่า ไอ้ขณะที่ทำการผ่าไอ้แท่งตะกั่วสองอันที่หล่นลงมาไอ้แท่งเหล็กขนาดยาวเท่ากับถ่านไฟฉายห้าก้อนนี่แหละตัวต้นเรื่องกัมมันตรังสี มาจนถึงจุดนี้อ่ะตั้งแต่ซาเล้ง ตั้งแต่เฮียรับซื้อของเก่าไม่ถามเลยแล้วว่าได้ไอ้เครื่องนี้มันมาจากไหน จริงไหมมันไม่ใช่เครื่องที่บ้านตาสีตาสาเยป๋องเยเป๋อจะมีกัน ไม่ถามหน่อยเหรอจากนั้นซาเล้งก็ปุเลงปุเลงกลับบ้านระหว่างกลับรู้สึกคลื่นไส้จะอ้วกเพลียมากรู้สึกอาการไม่ดีจะวูบก็เลยคิดว่าอีเหล็กนี่แหละอีตัวต้นเรื่องโยนทิ้งแม่งเลย ก็โยนทิ้งเหล็กนี้ระหว่างทางจ้าโอ้ สุดแสนจะพรรณนาก็ขับรถกลับไปถึงบ้านใช้เมียบอกเมียไปซื้อโซดาให้หน่อยจะมากินล้างท้องเพราะซาเล้งคงจะอ่านวิธีการรักษาโรคจากไลน์ที่แชร์แชร์กันมาเนาะ <laughs> สมัยนั้นยังไม่มีไลน์สมัยนั้นยังไม่มีไลน์ ตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มือไหม้ดำเลยนะคะก็ไปโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ หมอเห็นหมอก็อ่ะมือไหม้ใช่ไหมเอายาไปทาแก้พุพองก็กลับมาทีนี้อาการไม่ไหวละอ่อนเพลียปากเปื่อยผมร่วงไอ้มือที่ไหม้อ่ะมันก็ไหม้มากขึ้นเท้าก็ไหม้เท่านั้นยังไม่พอค่ะเมียเนี่ยก็ป่วยเฉกเช่นเดียวกันค่ะตัดมาที่ฝั่งเฮียตัวเฮียเมียลูกน้องสองคนสภาพเดียวกันเลยแล้วก็รู้สึกมันทรมานร่างกายมันทรมานอ่ะเอ้ยทำไมอยู่ๆมันทรมานอ่ะเจ้ากรรมนายเวรผีตนใดชาติที่แล้วฉันไปทรมานนักโทษเหรอทางบ้านเฮียก็พากันไปหาหมอ หมอก็ตรวจร่างกายให้เป็นอะไรทำไมอยู่ๆแบบปากเปื่อยมือเป็นแผลผุพองปรากฏว่าเม็ดเลือดขาวต่ำเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่เหมือนทหารอยู่ในร่างกายเวลามีไวรัสเวลามีแบคทีเรียเข้ามาเม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่สู้ปกป้องหมอก็สงสัยแล้วอะไรล่ะมันไปทำลายเม็ดเลือดขาวก็เลยตรวจร่างกายปรากฏว่าเฮ้ยครอบครัวเฮียลูกน้องลูกน้องเนี่ยร่างกายมีสารกัมมันตรังสีสูงขนาดนั้นทีนี้แหละโรงพยาบาลก็เลยโทรไปสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติทีนี้ไม่สันติแล้วจ้ะ พากันมาลงที่ร้านขายของเก่านะคะ ก็สืบสาวราวเรื่องมีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง ตาซาเล้งก็คือหามเข้า ไอ ซี ยู นะคะ สืบทราบจากไทม์ไลน์ของซาเล้งว่าปูเลงปูเลงจากไหนถึงจากไหน ไอตอนโยนแท่งเหล็กไปโยนไว้ตรงไหน ทีนี้แหละสาธารณสุขต้องลงพื้นที่ทำการตรวจร่างกายผู้คนละแวกนั้นเกือบ สองพัน คนค่ะ สรุปได้ว่ามีคนละแวกนั้นป่วยประมาณ สิบ คนนะคะ ป่วยที่แบบอาการชัดเจน แต่ที่อาการไม่ชัดเจนอะเรายังไม่รู้ เพราะว่าพวกกัมมันตรังสีอะมันต้องติดตามผลแบบ ยี่สิบ ปีเลยนะ ทีนี้ในย่านนั้นเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องได้ สามสี่ เดือน มีสองแหล่งข่าว แหล่งข่าวหนึ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้แท้งลูก ส่วนอีกข่าวหนึ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะขอหมอที่จะทำแท้งลูก เพราะว่าคิดว่าลูกออกมาเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อลูกได้รับสารกัมมันตรังสีอะค่ะ จากนั้นต่อมาเฮียร้านรับซื้อของเก่าไตวายแล้วก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิตค่ะ ส่วนลูกจ้างสองคนติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ อย่างที่บอกว่าเม็ดเลือดขาวไม่ทำงานนะคะ อะไรเข้ามาก็คือติดเชื้อได้หมด ก็เสียชีวิตค่ะ ส่วนภรรยาของเฮียก็คือป่วยหนักนะคะ ส่วนตาซาเล้งเข้า ไอ ซี ยู จะต้องตัดนิ้ว แต่ก็ดวงแข็งนะคะ ไม่ตายค่ะ กลายเป็นคนพิการนะคะ ทีนี้เรื่องก็มีการฟ้องร้องกัน แล้วคุณลองคิดดู คุณเป็นชาวบ้านละแวกนั้นน่ะ นั่งดูมวยอยู่ดีๆ แม่นั่งเด็ดใบกะเพรา ลูกนั่งทำการบ้าน อยู่ๆก็รู้สึกอ่อนเพลีย คลื่นไส้ ผมเริ่มร่วง ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ แต่จะต้องมาได้รับผลกระทบตรงนี้ เพราะฉะนั้นฟ้องร้องกันยุ่งเลย อย่างแรกคนที่เจ็บป่วย สิบ คนเนี่ยนะ ก็ไปฟ้องสำนักงานปรมาณูว่าโรงพยาบาลรามาน่ะ เขาเขียนจดหมายบอกคุณไปแล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบว่าเครื่องโคบอลต์นั้นน่ะขายไปแล้ว ทำไมสำนักงานปรมาณูเนี่ยไม่ไปติดตามล่ะว่าไอ้ผู้ซื้อน่ะเขาจัดเก็บยังไง จึงเรียนมาเพื่อทราบ ถ้าไม่ทราบก็เรื่องของมึงค่ะ อย่างนี้หรือ อันนี้ศาลสั่งปรับสำนักงานปรมาณูจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท ชดใช้ให้กับชาวบ้านที่เจ็บป่วยนะคะ จากนั้นผู้เสียหายเนี่ยก็ฟ้องบริษัทกมลว่าทำไมทำไมเนี่ยเอาเครื่องกัมมันตรังสีนะไปเก็บไว้ที่โรงจอดรถ ซึ่งบริษัทกมลเขาก็มองว่า ฉันก็ผิดแต่ฉันก็ไม่ได้ผิดเต็มอัตรานะเว้ย ไอคนที่มันผิดอ่ะมันคือไอชายฉกรรจ์สี่คนที่มันขโมยของออกมาจากลานจอดรถของบริษัท คดีก็ยืดเยื้อกันมา สิบห้า ปีเลยนะคะ สู้ตาย โดยบริษัทกมลอ่ะเขาก็บอกว่าอ่ะผู้หญิงที่แท้งอ่ะจ่ายให้ สามหมื่น ส่วนชาวบ้านที่นั่งเด็ดใบกะเพราดูมวยทำกันบ้านอยู่ไม่รู้เรื่องอ่ะ อันนี้ผมรับผิดชอบเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าเสียโอกาสในการทำงาน แต่ ซาเล้งผมจ่ายให้แค่ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น คุณรับซื้อของโจรมา คุณไม่ถามหน่อยเหรอไอ้เหล็กมหึมาเนี่ยสามสิบกิโลเนี่ยมาจากไหน บริษัทกมลก็ทำการฟ้องซาเล้งด้วย ฟ้องขโมย ฟ้องรับซื้อของโจร สรุปนะคะ บริษัทกมลเนี่ยคือถูกฟ้องหลายล้านบาท แต่ศาลก็ตัดสินว่าให้เขาจ่าย ห้าแสน บาท แล้วคดีที่บริษัทกมลเนี่ยฟ้องซาเล้ง ฟ้องขโมย ฟ้องรับซื้อของโจรต่างๆเนี่ยนะ ศาลยกฟ้องนะคะ ก็คือศาลมองว่าซาเล้งอ่ะเขาไม่ได้มีความรู้เยอะ เขาเห็นอะไรเขาก็อะไรแถวไหนเขาก็หยิบมาขายหมดอะกระดาษกระเดิดไม่รู้หรอกกระดาษนี้เอกสารสำคัญหรือเปล่า กระป๋องกระแป๋งอะไรเขาก็เอาไปขายหมดอะไรอย่างเงี้ย ตะกี้เรื่องโคบอลต์ต่อไปเป็นเรื่องซีซีเซียมจะเซียมซีอีกละซีเซียมค่ะซีเซียมก็เป็นกัมมันตรังสีเช่นเดียวกันค่ะ เอาไว้ใช้รักษามะเร็ง นอกจากนี้ก็ยังเอาไปใช้ในการก่อสร้างหรือว่าโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดความชื้น วัดความหนาแน่น การไหลของของเหลวในท่ออะไรต่างๆ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเนาะเป็นเรื่อง ลึกมาฟังความซวยของครอบครัวนี้กันนะคะ เหตุเกิดที่ประเทศยูเครนค่ะ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว ณ เมืองเมืองหนึ่ง ประเทศยูเครน ได้มีการสร้างอพาร์ตเมนต์หรูขึ้นมาค่ะ เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วในยูเครนที่ตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์อะ มีอพาร์ตเมนต์สูง แล้วในอพาร์ตเมนต์อะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีลิฟต์ คือหรูหรากว่าอพาร์ตเมนต์อื่นๆเลย ทีนี้ก็มีครอบครัวหนึ่งค่ะ มีพ่อแม่ ลูกสาวอายุ สิบแปด แล้วก็ลูกชายอายุ สิบหก ก็มาซื้ออพาร์ตเมนต์หรูนี้อยู่กันค่ะ จากนั้นต่อมาไม่นานค่ะ ลูกสาวอายุ สิบแปด เนี่ยก็ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วก็เสียชีวิต จากนั้นต่อมาไม่กี่เดือนค่ะ หลังจากที่พี่สาวตายเนี่ย น้องชายก็ตายตามด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเช่นเดียวกันค่ะ และจากนั้นต่อมาไม่นานค่ะ แม่ของเขาก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ แพทย์ก็วินิจฉัยว่า อ๋อ ก็คงเป็นมะเร็งติดต่อกันทางกรรมพันธุ์แหละ จากนั้นพ่อเขาก็เสียใจค่ะ อยู่ไม่ได้ในอพาร์ตเมนต์นี้เนาะ อยู่แล้วคิดถึงลูกคิดถึงเมีย ก็เลยขายอพาร์ตเมนต์ค่ะ จากนั้นมีครอบครัวใหม่ย้ายมาค่ะ พ่อแม่ลูกชายสองคน ต่อมาลูกชายคนที่หนึ่งเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เพื่อนบ้านก็เฮ้ย ครอบครัวนั้นก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะ หมอบอกว่าเป็นเพราะพันธุกรรม แต่เนี่ยมันอีกครอบครัวนึง ทำไมมาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเหมือนกันล่ะ ทีนี้เขาก็ไปเรียกหมอดู เรียกคนเห็นผี มีความเชื่อโชคลาง อยากจะบอกว่าฝรั่งน่ะเขาก็เชื่อเรื่องผีนะคะ คืออย่างนี้คนไทยอ่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยหรอก คนเอเชีย การเชื่อเรื่องผีอ่ะ มันเป็นหมู่กว้าง เป็นกระจายแบบเนี้ยแต่ของฝรั่งอ่ะมีแต่มีเป็นเฉพาะกลุ่ม หมอบีเนี่ยนักปราบผีเนี่ยมาฝรั่งเศสบ่อยนะ มาปราบผีเนี่ยฝรั่งจ้างมาให้ปราบผีอ่ะทีนี้เขาก็ เรียกคนทรงเจ้าเห็นผีอะไรมา แล้วก็ผลที่ได้ก็คือว่าลูกชายคนที่สองก็ติดมะเร็งเม็ดเลือดขาวจ้า อะไรวะ พรมน้ำมนต์ซะขนาดนี้ คุณพ่อก็เลยบอกให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาตรวจสอบ ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบนะคะ ก็ใช้เครื่องวัดรังสีค่ะ ปรากฏว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยกัมมันตรังสีสูงมาก ไปตรวจพบว่าทำไมกำแพงอะในห้องนอนเนี้ยมันมีสารกัมมันตรังสีสูงวะ ก็เลยทุบรื้อกำแพงออกมาค่ะ ปรากฏว่าพบขวดเล็กๆใบหนึ่ง เครื่องร้องลั่นเลยค่ะพอเจอขวดนี้ ก็เลยส่งขวดนี้ไปให้สำนักงานนิวเคลียร์ที่กรุงเคียฟนะคะ สำนักงานนิวเคลียร์ตรวจสอบแล้ว ในขวดเล็กๆนี้มีสารซีเซียม 137 ซึ่งขวดนี้มันหายไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว หายไปจากไหนเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ในเหมืองเนี้ยเขาเข้าไปขุดเจาะเพื่อเอากรวดเอาหินต่างๆเนี่ยมาทำการก่อสร้าง เวลาที่เขาลงไปเนี่ยเขาจะต้องใช้เจ้าซีเซียมเนี่ยเพื่อวัดความหนาแน่นภายในเหมือง เพราะว่าถ้าเกิดลงไปลึกมากความหนาแน่นมันน้อยเกินไปหรือมันมากเกินไปเราก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะทำให้คนงานในเหมืองเนี่ยสู่ขิตในวันที่ดือโกอินเตอร์ไปได้นะคะ ก็เลยจะต้องมีเจ้าซีเซียม หนึ่งสามเจ็ดเนี่ยเอาไว้วัดความหนาแน่นในเหมือง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ประมาทค่ะทำเจ้าขวดเนี้ยหายไป ก็ทำการค้นหาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก็หาไม่เจอ ก็เลยหยุดการค้นหา แล้วทีเนี้ยในเหมืองเนี่ยเนาะเขาทุบเอากรวดเอาหินน่ะมาเพื่อทำการก่อสร้าง เจ้าซีเซียมเนี้ยก็ปะปนมาจ้ะ รถก่อสร้างเนี่ยนะ ก็ขนเอากรวดเอาหินเนี่ยนะ ไปทำเป็นคอนกรีต แล้วก็เอาไปทำเป็นกำแพงอพาร์ตเมนต์หรูแห่งนี้ และไอ้ขวดนั้นก็ไปอยู่ตรงห้องนอนของลูกค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงอายุ สิบแปด รายแรกที่เสียชีวิตเนี่ย พอเขาตายแล้ว น้องชายย้ายมานอนห้องพี่สาว ก็เลยตายตามกันไป ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐค่ะก็ได้ทำการตรวจสุขภาพคนทั้งอพาร์ตเมนต์ ปรากฏว่าคนทั้งอพาร์ตเมนต์ โดยเฉพาะบริเวณห้องรอบๆ ร่างกายเนี่ยได้รับปริมาณรังสีที่สูงมาก และบางคนก็มีปริมาณเม็ดเลือดขาวต่ำค่ะ คุณคิดดูถ้าเรื่องนี้มันเกิดกับคุณอะมันแฟร์ไหมฉันทำอะไรผิดอะฉันจ่ายตังค์แพงๆ มาอยู่อพาร์ตเมนต์หรูๆ ฉันเลือกแล้วนะเว้ยว่าทำเลดี สิ่งอำนวยความสะดวกดี แต่สุดท้ายตายยกครัว รังสีมีคุณอนันต์ แต่ก็มีโทษมหันต์เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณสุภชานันท์อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ธิดากินอิ่มนอนหลับสบายเลย นอนเป็นวัวเลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย